หนูกินข้าวขาหมูวันละ2 กล่อง
โอ้
นี่กินเก่ง
หนูเอาแล้วเอาแล้ว
กินเก่งมากตั๊กกินเหมือนผู้ชายกิน
ใช่
คือแบบว่าถ้าเผื่อหน้าทุเรียนพี่ก็กินจนน้ำตาลขึ้น แต่เดี๋ยวพอหมดหน้าทุเรียนพี่ก็จะลดให้กลับไปปกติ
แสดงว่าพี่ตุ๊กก็เดินสายกลางกลางไหม
คือก็ไม่กลางสักทีเดียวนะเอียงเอียงมาทางที่แบบว่าตามใจตัวเองหน่อยแต่เรา
โอ้
พี่เชื่อว่าถ้าเราดีจากข้างในเนี่ย
อ่าใช
มันจะ
มันออกมาสู่ข้างนอกด้วย
่
อันนี้ถูกต้องเลยแต่ตอนนี้มองข้างนอกก่อนไม่มองข้างใน
ใช่ใช่ <laughs> พี่กล้าก่อนพี่ทำก่อน
อ่ะพี่เป็นคนบอกว่า
ไอ้นี่มันบอกว่าพี่ตุ๊กไปลองก่อน
ส่งพี่ตุ๊กไปก่อน
อ่ะ พอมาทำดิฉันสวยคุณนายนี่พาไปหน่อย
พอคนอายุแบบ50-60เนี่ยหนูว่ามันเหมือนเป็น
เดี๋ยวนี้
teenage มาก
อ่า
ใช
จนณวันหนึ่งตัวเองมานั่งอยู่ตรงอายุตรงนี้แล้วถึงเข้าใจว่าอ้าวเราก็กำลังเข้าสู่วัยรุ่นนี่
่ รู้สึกใช่ไหม
อ่า
นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวมากหนูบอกตรงในชีวิตหนูไม่เคยทำศัลยกรรมเลยแล้วเป็นคนที่แบบไม่ได้ต่อต้านนะคะเหมือนอาตุหนูกลัวแม้กระทั่งมีดบาดหรือเข็มเนี่ยเจาะมือเนี่ยหนูกลัวมาก
การทำครั้งนี้คิดว่าตัดสินใจถูก
หุยแบบ
หมอดูตาตั้งสิหมอโอเคไหมอ่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
มันเท่าเดิม
นั่นน่ะครั้งเดียวที่ต้องทำหมอจำตอนนั้นได้ไหม
จำได้เพราะว่าพี่ตั๊กเป็นคนเดียวที่
ก่อนเรียกว่าอะไร
request ให้ผมว่า พี่ตั๊กขอทำก่อนเที่ยง
ก่อน
ผมก่อนเที่ยง
เหรอ
ผมทำงานกลางคืน
อ๋อจำได้แล้วตั๊กก็เลยขอทำกลางวันเพราะต้อง
พี่ขอทำกลางวันคนเดียว
แต่เมื่อ30 ปีก่อนเนี่ยถ้าบอกว่าการทำแบบนี้ต้องหมอชลธิศคนเดียวเท่าที่ต้องทราบ
ก็ original อยู่ที่นี่
มยุราหาเรื่องเมาท์